มาดูเรื่องราวของทางฝั่งเกาหลีกันต่อนะคะ NCT 127 ก็มี World Tour เหมือนกันนะคะซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 ค่ะ แฟนๆของวง NCT 127 ทั่วโลกนะคะต่างก็เฝ้ารอที่จะได้มีโอกาสดูคอนเสิร์ตของบอยกรุ๊ประดับแถวหน้าของวงการเพลง K-POP วงนี้กันมานานค่ะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะทำให้ทางวงเนี่ยไม่สามารถจัด World Tour ได้ส่วนความฝันของแฟนเพลงวง NCT 127 ทั่วโลกกำลังจะเป็นความจริงแล้วค่ะนะคะได้มีการยืนยันแล้วว่าวง NCT 127 นะคะจะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกเป็นครั้งที่ 2 กับ World Tour ที่มีชื่อว่า Neo City Seoul The Link นะคะวง NCT 127 จะเปิดการแสดงคอนเสิร์ตที่ Gocheok Sky Dome ในกรุงโซลเป็นจำนวน 3 รอบในวันที่ 17-19 ธันวาคมนี้ค่ะโดยโชว์รอบสุดท้ายที่กรุงโซลของวง NCT 127 นะคะจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Beyond Live ของทาง V Live ด้วยค่ะในส่วนของบัตรชมคอนเสิร์ตนะคะที่กรุงโซลนั้นจะเปิดวางจำหน่ายสำหรับแฟนคลับที่เป็นสมาชิกก่อนในวันที่ 19 พฤศจิกายนในเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเกาหลีใต้ค่ะส่วนวันวางจำหน่ายสำหรับผู้ชมทั่วไปนะคะก็จะเปิดวางจำหน่ายในวันที่ 23 พฤศจิกายนในขณะที่โชว์ในเมืองแล้วก็ต่างประเทศนะคะสำหรับ World Tour ครั้งที่ 2 ของวงก็จะมีการประกาศอีกครั้งเร็วๆนี้ค่ะ วงนี้เขาก็ปังมากนะคะเมื่อช่วงกุมภาที่ผ่านมาเขาได้มีการประกาศออกมานะว่าทางวงเนี่ยถือว่ามีการแบบขาย
อืม
presale ยอดอัลบั้มเนี่ยได้สูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของทาง
ครับ
SM เลย
นี่นะครับก็เป็นวงที่น่าจับตามากๆตอนนี้เนี่ยเพราะว่าแต่ละคนก็คือมีฝีไม้ลายมือแต่ว่าฝึกกันมานานมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว